อุปสรรคเนี่ยมันต้องมีแน่นอนคือผมว่าทุกคนก็ต้องเจออุปสรรค
ถ้าเกิดส่ง paper ไปแล้วมัน reject อันนี้ก็อย่าไปไปท้อแท้เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา
เราจะได้รับคำแนะนำจากผู้มีอาวุโสกว่า และนำมาสามารถปรับใช้ได้นะครับ ก็ต้องเริ่มจากนะครับทำความเข้าใจให้แตกฉานถึงผลงานวิจัยของตัวเองก่อนว่ามีจุดเด่นอย่างไร และพยายามดึงจุดเด่นนั้นให้ดีที่สุดและวางแผนนะครับว่าจะตีพิมพ์ลงวารสารฉบับไหนก่อนที่จะเริ่มเขียนนะครับ
หรืออีกในแง่นึงเนี่ยเราอาจจะมีการพูดคุยหรือ discussion กับนักวิจัยนะครับในสาขาเดียวกันหรือว่าต่างสาขา เพราะว่าการ discussion เนี่ยมันทำให้เราเปิดมุมมองหรือเห็นมุมมองด้านอื่นๆ ซึ่งสามารถนำไปเป็นประเด็นในการสร้างโจทย์วิจัยได้
ถ้าเราเลือกโจทย์วิจัยที่มันมีผลกระทบ มันก็จะมีความสนุกมีคุณค่าที่ได้ทำตรงนั้นก็เป็นแรงผลักดันที่อยากจะทำนะครับจริงๆการหาโจทย์วิจัยก็คือเราต้องดูจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศแล้วก็ในระดับโลกว่าปัจจุบันมีเรื่องไหนที่ควรจะนำมาทำวิจัยนะครับเพื่อที่จะให้สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่
แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการที่จะเริ่มเขียนให้ได้ทุกวันนะครับ โดยจะตั้งเป้าว่าในแต่ละวันจะเขียนให้ได้เท่าไหร่นะครับ แม้จะวันเล็กละน้อยนะครับ แต่ถึงท้ายที่สุดแล้วนะครับ ประมาณไม่กี่เดือนก็จะได้ผลงานวิจัยฉบับแรกออกมา
ส่วนเทคนิคในการเขียนบทความวิจัยเนี่ยคือผมว่าต้องเกิดจากการที่เราอ่านอ่านเยอะๆนะครับมันจะสามารถให้เราเนี่ยมีข้อมูลในหัวเยอะแล้วก็สามารถเขียนออกมาได้ดีนะครับเราต้องพยายามเขียนแล้วก็เล่าเรื่องพยายามหยิบยกประเด็นนะครับหรือจุดเด่นของงานวิจัยเราเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุด
ครับสำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือเราจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีองค์ความรู้ไม่กว้างขวางเพียงพอครับสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเพื่อนร่วมงาน เราจะได้รับคำแนะนำจากผู้มีอาวุโสกว่า และนำมาสามารถปรับใช้ได้นะครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีหน่วยงานที่สนับสนุนด้านการตีพิมพ์งานวิจัยหลายหน่วยหลายด้านนะครับก็ผมว่าก็ค่อยๆทำไป
พยายามต่อไปเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าเกิดส่ง paper ไปแล้วมัน reject อันนี้ก็อย่าไปไปท้อแท้เพราะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าการ reject นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเสมอไปเพราะว่าการ reject เนี่ยเราจะได้รับ comment จาก reviewer ต่างๆมาซึ่งสามารถทำให้เราพัฒนางานของเรามันดียิ่งขึ้น
งานวิจัยที่ทำอยู่นะคะที่ได้รับการตีพิมพ์ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่มีคนตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องการที่จะลดปัญหาเกี่ยวกับพลาสติกสังเคราะห์
เราจะไป สร้างโมเดลสักอย่างหนึ่งเพื่อไปประมาณค่าคำตอบในปัญหาที่เราสนใจ
งานวิจัยที่ที่ผมศึกษาเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในกระบวนการแปรรูปอาหาร
เบื้องต้นเนี่ยก็จะไปรวบรวมปัญหาปัญหาหรือผลงานวิจัยตีพิมพ์ที่เคยได้รับการตีพิมพ์แล้วนะครับแล้วก็มาสโคปดูว่ามันมีแนวทางไหนที่จะพอประยุกต์หรือพัฒนาต่อเป็นงานวิจัยสำหรับการตีพิมพ์ได้
ทุกวันนี้มีงานวิจัยที่สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาของผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนและมีช่องว่างตรงไหนที่เราสามารถเข้าไปเติมเต็มในส่วนของงานวิจัยได้เพื่อที่จะช่วยในการพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ
ต้องมีความพยายามอะค่ะเพราะว่าการเขียนงานวิจัยแต่ละเรื่องต้องใช้เวลาแล้วก็ความทุ่มเทอะค่ะต้องอ่านผลงานวิจัยจากทั่วโลกอะค่ะเพื่อที่จะมาดูว่างานวิจัยของเรามีความใหม่ตรงไหนที่จะเอามาเขียนเป็นประเด็น
ความยากของการเขียน paper อยู่ที่บทประยุกต์และตัวอย่างประกอบทฤษฎีบทนะครับที่บท support งานวิจัยของเรา support ทฤษฎีบทของเรานอกจากนี้ส่วนหนึ่งก็คือการส่งตีพิมพ์ในวารสารที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติซึ่งในบางครั้งก็คือไม่ accept งานเราอะไรประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะบอกว่าวารสารที่มีคุณภาพอะค่ะก็มีหลายวารสารนะคะก็สามารถที่จะเลือกวารสารอื่นถ้าสมมุติว่าได้รับการปฏิเสธมานะคะก็ส่งใหม่ค่ะส่งส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวในที่สุดก็ได้ได้เองค่ะ
ขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานวิจัยเข้าไปสู่ในแวดวงวิชาการ อุปสรรคเนี่ยมันต้องมีแน่นอนคือผมว่าทุกคนก็ต้องเจออุปสรรคทั้งในเรื่องของ บุคลากรนะฮะในเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับหรือความยากในการตีพิมพ์ระดับนานาชาตินะครับก็ขอให้เราพยายามเราก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหานะครับแล้วก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับ